มันได้ชูดูแบบชูฉาดเปรี้ยวปีปราดเนี่ย แต่งแบบนี้บ่อยนะได้ครับผม แต่ว่านานๆแต่งทีมันก็ดีอย่างหนึ่งคือทุกคนอ่ะจะไม่เบื่อ ทุกคนจะเห็นแบบว่า เฮ้ยวันนี้น่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะไลท์ดอกวินเทจใช่ครับผม ช่องนี้มีแต่พลังบวกอารมณ์ดีๆ ให้ทุกคนได้สดชื่นกันนะครับ ทุกคนครับ ใส่อะไรก็ลองห้า วาย ห้าใจห้า วาย ห้าใจ ปลื้มใจแทนนั้นผมก็ปลื้มใจครับ วันนี้ไม่คิดว่าทุกคนจะถึง สี่พัน จริงๆนะแล้วทุกคนถึง สี่พัน นี่มันน่าชื่นใจมากสดใสมากคุณน้องใจเอ๋นะครับ พลังบวกขอบคุณครับ เรามอบพลังบวกให้กันนะครับ ทุกคนครับ ขอบคุณนะครับสดชื่นพลังบวกมายิ้มที่ใจอะไรเลยผมว่าเหมือนคนชอบยิ้มนะขอบคุณครับขอบคุณเป็ดครับขอบคุณจ้า ผมว่าเหมือนคนชอบยิ้มเป็นคนชอบยิ้มแล้วคือรู้สึกว่า มันถึงยิ้มบ่อยอ่ะไม่ได้ยิ้มเพื่อโชว์ความหล่อหรือว่าอะไรนะแต่คือยิ้มบ่อยยิ้มบ่อยเพื่อแบบว่า จะได้แบบ มันเหมือนส่งพลังพลังบวกให้กับตัวเองมากกว่า วันนี้ยาวไปเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแว่น วี อาร์ ดี เจ ครับผมขอบคุณพี่ครับวันนี้ยาวไปเลยยาวไปเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับคิดบวกพลังเพิ่มขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผมอ่ะ เริ่มกันเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหรือว่าเสียนาฬิกาอ่าโอ้โหยบ้ามามาช็อตเลยตั้งแต่วันแล้วกันขอปล่อยให้กับคน สี่พัน คนให้ได้เห็นก่อนว่านี่คือนี่คือสินค้าอะไรขออนุญาตเอานางกวักลูกชายลงก่อนนะฮะนี่ให้นางกวักอยู่นี้นี่ ตรงนี้นะ วันนี้ เมื่อกี้ก่อนเลย ยาวไปเลยจ้ะยาวไปเลยฮะพร้อมไหมทุกคนพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วอย่าออกไปไหนนะ ก่อนที่ผมจะเปิดเพลงต่อผมขออนุญาตวางสินค้าก่อนเลยอย่างแรกนะครับผมนะครับ ปั้ง หนึ่งอันนี้เราจะขายดีก่อนนะจึ๊บ สินค้านี่อ่ะตั้งนี้ก่อนเลย ถ้าผมต้องไม่รอไหมจ๊ะรอพอใจไหม รอสะใจไหม อ่ะทุกคนครับถ้าในเมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มปักตะกร้าแรกกันก่อนเลยนะครับผมนะครับผมขออนุญาตเพิ่มสินค้าทั้งหมดเข้าไปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีทั้ง สามพัน กว่าท่านด้วยนะครับสวัสดีนะครับวันนี้แนทนะครับได้โอกาสจากแบรนด์ของชินจูนะครับแบรนด์ชินจูนะครับแบรนด์ครีมนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์อ่า นะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับเป็นแบรนด์ของชินจูนะครับสบู่ขิงสดครีมกันแดดและเซรั่มนะครับผมนะครับชื่อแบรนด์ชินจูนะครับทุกคนฟังให้ดีครับแบรนด์ชินจู นะครับผม นะครับ keyword นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับวันนี้ที่เราปักตะกร้าไปนะครับนายจะขอปักตะกร้าอย่างแรกเลยนะครับนั่นคือสบู่นะครับสบู่ของแบรนด์ชินจูเอามันหมุนบ่อยไปเดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นแบรนด์แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวขอหยุดหยุดอาการหมุนก่อนปุ๊บอ่ะ อ่ะย้อนอีกอ่ะเราต้องถอดปลั๊กอ่ะ อันนี้ แบรนด์ชินจูครับทุกคนครับวันนี้พ่อค้าหล่องั้นฟังพ่อค้าหน่อยนะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะฟังพ่อค้าพูดก่อนนะรู้เปล่าฟังพ่อค้าพูดก่อนอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับผมมามามารอกดรอกดแบรนด์ชินจูนะครับผมสารสกัดนะครับสบู่ขิงสดอ้าวไปไหนซะละแป๊บหนึ่งนะฮะ แบรนด์ชินจูนะครับสารสกัดนะครับสบู่นะครับตัวนี้ตัวแรกเลยสบู่นะครับนี่ให้ทุกคนดูเห็นก่อนนะครับ นะครับเป็นสบู่นะครับสารสกัดขิงสดนะครับ ขิงสดน้ำผึ้งขมิ้นดูแลผิวให้ สว่างนะครับลดฝ้ากระรอยดำให้ความรู้สึกนุ่มมากขึ้นทุกครั้งที่ใช้เหมาะกับทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะครับผมนะครับแล้วตัวที่สองนะครับคือเป็นครีมกันแดดนะครับตัวครีมกันแดดนี้นะครับเป็นเนื้อมูสผสมรองพื้นนะครับหน้าไม่มันไม่ไหลเยิ้มนะครับผิวไม่ drop ระหว่างวันนะครับปกป้องผิวจากแสงแดดนะครับใช้ได้กับทุกสีผิวเนื้อครีมกลืนกันไปกับผิวและปรับสีผิวให้ ให้ดูสว่างขึ้นนะครับผมนะครับและตัวที่สามนะครับตัวนี้นะครับตัวที่สามตัวนี้นะครับจะเป็นตัวไฮยาลูโคนิกนะครับกู้ผิวกร้านกลายผิวเป็นให้ให้ผิวนุ่มนะครับและช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำนะครับผมนะครับชุ่มชื่นกระจ่างใสอีกกระทั่งช่วยลดเลือนริ้วรอยอย่างลึกล้ำนะครับผิวที่แพ้ง่ายแล้วก็ลดการระคายเคืองนะครับผมผมจะบอกให้ทุกคนตรงนี้ผมจะแจ้งราคาให้ทุกคนฟังก็คือสบู่เนี่ย สบู่ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ กันแดดเนี่ยกระปุกหนึ่งจะอยู่ที่ราคากระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเซรั่มหนึ่งขวดเนี่ยจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ว่าแต่ว่าทุกคนแต่ว่าโปรโมชั่นวันนี้โปรโมชั่นเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเซรั่มนะครับโปรโมชั่นเซรั่มสองขวดนี่ถ้าเซรั่มสองขวดแถมสบู่หนึ่งก้อนราคาเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทโคตรถูกนะครับผมแล้วก็โปรกันแดดนะครับโปรต่อไปครับโปรกันแดดสองกระปุกแถมสบู่หนึ่งก้อนราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทโคตรถูกนะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับสบู่โปรสบู่นะครับจากหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนจะเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นหนึ่งก้อนเจ็ดสิบเก้าบาทแต่ถ้าคุณซื้อวันนี้สองก้อนจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับแต่ถ้าสามก้อนจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถ้าเป็นผมผมซื้อสามก้อนครับเพราะฉะนั้นผมขอเปิดตะกร้าก่อนเลยเปิดตะกร้าเอาอะไรก่อนเขาบอกว่าให้ขอเน้นสบู่เน้นสบู่ครับเน้นสบู่งั้นผมขอเน้นสบู่ก่อนเลยนี่ขึ้นอันนี้ก่อนเลยครับอันนี้เลยเรามารันกันเลยวันนี้เราขึ้นสบู่ก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวขอดูก่อนปักตะกร้าให้สบู่ขึ้นก่อนเลยครับผมอ่ะดูครับผมทุกคนครับ ทุกคนครับมาเลยครับใส่เลยทุกคน ครับผม เอฟเฟกต์คือพ่อค้าหล่อมากใช่ไหม คือพอทุกคนใช้ไปแล้วอะความรู้สึกที่ทุกคนได้ใช้อะทุกคนจะรู้สึกอะไรไหมทุกคนจะรู้สึกว่าผิวจะนุ่มมากขึ้นและลดรอยกระจ่างดำเอ่อลดรอยกระลดรอยกระแล้วก็จุดด่างดำให้จางลงเรียบเนียนมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยทุกคนนะครับผมนะครับกันแดดมีตะกร้าไหนกันแดดมีตะกร้าครับแต่ว่าตอนนี้นะขอปักหมุดที่ตะกร้าสบู่ก่อนตอนนี้ขอให้สบู่ขึ้นไปก่อนทุกอย่างอยู่ที่ในตะกร้านี้ทุกคนกดปักตะกร้ากดตะกร้านี้ได้เลยครับผม นะครับแล้วก็ ตัวกันแดดเนี่ยของ ชินจูเนี่ยเขาจะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ทุกคนครับวิธีการที่เราจะหากันแดดสักตัวหนึ่งกันแดดสักตัวหนึ่งกันแดดสักตัวหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไปห้ามให้มันต่ำกว่านี้เพราะว่าแดดมันแรง นะครับผมแดดมันแรงนะครับนะครับก็คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะครับกันแดดของเขานะครับผมเพราะฉะนั้นกดเริ่มกดกันเลยไม่ต้องเสียเวลาหรือว่าเสียนาฬิกาอืมเอากันเลยเอากันเลยเอากันเลยทุกคนตอนนี้สบู่ไปฮอตห้าสิบเจ็ดแล้วครับผมทุกคนครับไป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 ฮอตห้าสิบเจ็ดแล้วฮอตห้าสิบเจ็ดแล้ว ฮอตห้าสิบเจ็ดแล้วครับผมเนื้อในสบู่จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อในสบู่จะเป็นอย่างนี้คลิกมาจะเป็นอย่างนี้ เขียนอย่างนี้อย่างชัดเจนครับผมเขียนอย่างนี้อย่างชัดเจนครับทุกคนครับทุกคนผมผมผมรู้แต่ทุกคนอย่าดันเม้นนะครับเดี๋ยวขอบคุณที่จะหวังดีกันนะครับอย่าดันเม้นนะอย่าดันเม้นนะครับตอนนี้ครับผมนี่ครับอย่างชัดเจนเลยครับผมนี่ เนื้อสบู่จะเป็นอย่างนี้ กลิ่นหอมมาก กลิ่นมันเหมือนอะไรวะ กลิ่นมันเหมือน หอมหอมมากพี่น้อยหอมมากๆครับหอมมากๆหอมมากๆถ้าซื้อทุกอย่างไปใช้รวมกันได้ยิ่งดีอันนี้ถูหน้าถูตัวพอถูหน้าถูตัวปุ๊บอันนี้ทาก่อนพอนี้ทาเสร็จปุ๊บแล้วอันนี้ทาปิดท้ายแล้วออกจากบ้านได้เลยของดีต้องจัดครับก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นทุกคนครับก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น มาครับผมช่วยได้ทุกเรื่องครับผมนะครับ สบู่นะครับเป็นสบู่ขิงสดนะครับเป็นสบู่ขิงสดนะครับผสมน้ำผึ้งขมิ้นและดูแลผิวให้สว่างขึ้นนะครับลดฝ้ากระรอยดำนะครับให้ความรู้สึกนุ่มมากขึ้นทุกครั้งที่ใช้เหมาะกับทุกสภาพผิวและสามารถได้ทุกสภาพผิวเลยนะครับผมถามว่าวันนี้ถ้าซื้อได้อะไรได้ใจพ่อค้าไงเอาไหมล่ะใจพ่อค้าเอาไหม สบู่จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่ะโอเคครับผม อ่ะไป นะครับผมเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ไปต่อเนื่องกันเลยครับทุกคนครับไปต่อเนื่องกันเลยนะครับผมนะครับสั่งเป็นเซตได้ยิ่งดีนะครับผมสั่งเป็นเซตได้ยิ่งดีแล้วก็เห็นเขาบอกมาว่ามีหลายๆท่าน ส่งไปบอกเขาว่าสนใจกันแดดทุกคนครับกันแดดนี่ครับ กันแดดของชินจูนะครับจะเป็นเนื้อผสมรองพื้นเนื้อผสมรองพื้นคือหน้าเราจะไม่มันแล้วก็จะไม่ไหลเยิ้มนะครับคุมผิวได้ตลอดทั้งวันนะครับผิวไม่ drop ระหว่างวันนะครับปกป้องผิวจากแสงแดดใช้ได้กับทุกสีผิวเนื้อครีมกลืนไปกับผิวปรับผิวให้สว่างขึ้นเดี๋ยวดูเอาให้ดู ว่าเนื้อครีมเขาเป็นยังไง ขายกันแบบอย่างมันๆไปเลยไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเอื่อยนี่ นี่เนื้อครีมเป็นอย่างนี้ เนื้อครีมกันแดดเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อครีมกันแดดเป็นแบบนี้ยิ่งสั่งเยอะยิ่งได้ถูกเยอะและบาง user จะมีจะพร้อมส่งฟรีด้วยซ้ำนะครับผมนี่ครับให้ดูเนื้อครีมนี่ให้ดูแต้มให้ดู นี่ครับ ทาไปเลย ทาให้ทุกคนให้เห็นกันเลย นี่อ้าวนี่หายไปแล้ว ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่โป๊ะทุกคนแต่มันปัง มันทาแล้วมันไม่โป๊ะคือมันกลืนไปกับผิวเลยมันทำให้หน้าเราไม่วอกหน้าเราไม่ลอยเพราะฉะนั้นถามว่าสมควรใช้ไหมสมควรใช้อย่างยิ่งครับทุกคนครับแบรนด์ชินจูแค่ชื่อก็น่าใช้แล้ว กันแดดนะครับผมจะดูราคาให้กันแดดนะครับจะอยู่ที่ราคานะครับกันแดดจากปกติหนึ่งกระปุกจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งกระปุกอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกันแดดหนึ่งกระปุกอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมแต่ถ้าหากแม้ว่าผมมีโปรให้ครับผมถ้าหากแม้ว่าอยากได้เยอะกว่านี้นะครับเป็นโปรสองกระปุกครับสองกระปุกสองฟังให้ดีนะครับหนึ่งกระปุกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สองกระปุกเอาไปเลยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ที่สัมมนาคุณไปคู่กันคือมอบอันนี้ไปให้ด้วยครับสบู่หนึ่งก้อน ไปคู่กันเลยนะครับถ้าหากแม้ว่าคุณสั่งโปร โปรกันแดดสองกระปุกสองกระปุกอยู่ที่ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทพร้อมกับมอบให้คู่กันไปเลยนั่นคือสบู่ หนึ่งก้อนสบู่หนึ่งก้อนตกราคาก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาทโคตรได้กำไรเพราะฉะนั้นสั่งเลยครับทุกคนครับสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลยลุยลุยครับผมลุยฮะตอนนี้สบู่ไปฮอตเก้าสิบสองแล้วครับผมนะครับสบู่ไปฮอตเก้าสิบสองแล้วนะครับผมผมขอเปิดทีละตะกร้านะครับให้ทีละตะกร้านะครับเดี๋ยวสบู่ครบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยออเดอร์เราจะไปโปรโมชั่นต่อไปนะครับผมกดสั่งกันเลยทุกคนครับกดสั่งกันเลยสั่งสบู่แล้วนะคะสบู่หอมจริง หอมแบบ หอมดีเลยอ่ะ หอมดีเลย เดี๋ยวผมไปทีละอย่าง ไอตัวเนี้ยไฮยาเดี๋ยวเป็นตัวปิดท้าย ตอนนี้เอาสบู่กับกันแดดก่อน ถ้าสมมติว่าคุณซื้อยกเซต คุณใช้นี้ก่อนตอนอาบน้ำ พอใช้นี้เสร็จปุ๊บออกมาใช้ไฮยา พอใช้ไฮยาเสร็จปุ๊บแล้วมาใช้กันแดด จบ นี่คือดี สั่งสบู่ได้เลยครับผม สบู่เขาก็มีโปรนะ สบู่เขาก็มีโปรนะทุกคน สบู่เขาจะก็มีโปรตรงที่ หนึ่งก้อนอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาท แต่ถ้าหากแม้นว่า นี่เห็นไหมผมตั้งชื่อโปรนี้โปรว่าหากแม้นว่า เพราะผมพูดบ่อยมาก หนึ่งก้อน เจ็ดสิบเก้า บาท สองก้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าสามก้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สามก้อนอ่ะ ยกไปเลย สามก้อนลดไปเลย สามสิบ บาท เพราะฉะนั้นกดสั่งสามก้อนดีกว่า เซรั่ม เซรั่มอ่ะผมถามเนี่ยผมตอบตามทีละคนเลยนะ เซรั่มกี่กรัม เซรั่ม สิบห้ามิลลิลิตรครับ สิบห้ามิลลิลิตรครับเซรั่ม สบู่หอมแล้วคนขายหอมไหม อืม มา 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 มาดม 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 ถามว่าอยากรู้ว่าแก้มคนขายอะหอมประมาณไหน เอาเนี่ยไปดม เนี่ยแก้มคนขายแล้วกลิ่นเนี่ย แก้มคนขายกลิ่นนี้เลย แก้มคนขายกลิ่นเดียวกับแบรนด์ชินจูเลย ใช่ป่ะ โอ้ย พ่อค้าหล่อบอกต่อค่ะ ขอบคุณครับ ถ้าพ่อค้าหล่อบอกต่อซื้อกันเยอะๆนะ ตอนนี้ขึ้นฮอตทุกตะกร้าเลยนะครับผม สบู่ขอไปก่อนครับ สบู่ไปอีกครับ สบู่ขอไปอีกครับ ก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาท ก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาททุกคนกดเลยครับ เอาสบู่ให้ขึ้นก่อนครับผม เอาสบู่ให้ขึ้นก่อนทุกคนครับ เอาสบู่ให้ขึ้นก่อน ก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาท ไปครับทุกคน ไปครับ กดรัวๆเลยครับ กดรัวๆเลย ถือว่า ถือว่าช่วยพ่อค้านะ เดี๋ยววันนี้พ่อค้าแต่งตัวหล่อมาขายของโดยเฉพาะนะ กดเลยครับ แบรนด์ชินจูครับผม เอฟพ่อค้าได้ครับ สั่งสบู่ร้อยก้อน เอฟพ่อค้าคู่ไปเลย เอา สวัสดีคุณตังเมด้วยครับผม กดเลยครับ กดเลยครับ สบู่ชินจูครับผม สบู่ชินจูครับผม เจ็ดสิบเก้าบาทครับ เจ็ดสิบเก้าบาท หนึ่งก้อน เจ็ดสิบเก้าบาท สองก้อน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สามก้อน หนึ่งร้อยแปดสิบบาท สั่งเยอะลดเยอะครับผม กดสั่งเลยครับทุกคนครับ นี่ ตุยเลยงานนี้อ้อนมาหวานเจี๊ยบ อ้อนแล้วจ้ะ กดสั่งเลย กดสั่งเลยจ้ะ มีเก็บปลายทางไหมครับ เดี๋ยวผมถามทางเจ้าของแบรนด์ให้นะครับผมนะครับ รอสักครู่นะ ถ้ามีเก็บปลายทางกดกันนะ อ่ะ มีเก็บปลายทางครับทุกคนครับ ถ้ามีเก็บปลายทางงั้นกดสั่งเลยให้ไปเก็บตังค์ที่บ้าน ไม่ต้องโอนตังค์ให้เสียเวลาในตอนนี้ ถ้ามีเก็บปลายทางกดสั่งเลยให้ไปกด ให้ไปกด กดสั่งเลยครับผม มีเก็บปลายทางโดยสั่งเลยค่ะ สามก้อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 ทุกคนสั่งเลยครับ คนละก้อนสองก้อนสั่งมาเลย ตอนนี้สบู่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วครับผม ฮอตหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้ว มามามาขอสบู่ให้ฟีสก่อนเลย ขอสบู่ให้ขึ้น ให้ขึ้นก่อนเลย มามามา